บทที่ 2 การตรวจสอบความเสี่ยงโครงการสำหรับกองจัดทำงบประมาณ โครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็น เมนูโครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็นคือเมนูที่เก็บข้อมูลโครงการรายการที่มีข้อมูลสมบูรณ์มีการประเมินความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลและถูกนำส่งข้อมูลการวิเคราะห์มาให้กับสำนักงบประมาณแล้วแต่สำนักงบประมาณยังไม่ได้ทำการตรวจสอบพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงโดยจะประกอบด้วย3สถานะดังต่อไปนี้ สถานะนำส่งข้อมูลแล้ว หมายถึงโครงการรายการที่หน่วยรับงบประมาณนำส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สถานะขอถอนการนำส่ง หมายถึงโครงการรายการที่หน่วยรับงบประมาณขอถอนการนำส่งข้อมูล สถานะถอนการพิจารณาแล้ว หมายถึงโครงการรายการที่กองประเมินผลถอนการนำส่งความเห็นแล้ว การค้นหาและดูข้อมูลโครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็น ในเมนูโครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็นผู้ใช้งานสามารถใช้ตัวกรองเพื่อเลือกดูข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ได้ดังนี้ ปีงบประมาณ จำนวนเงินงบประมาณเริ่มต้นและสิ้นสุด สถานะของโครงการรายการ กรมภายใต้กระทรวงที่กำกับดูแล พิมพ์คำค้นหา ค่าความเสี่ยงของโครงการรายการ ระบบจะแสดงข้อมูลคำของงบประมาณที่มีอยู่ตามตัวกรองที่ระบุ ผู้ใช้งานสามารถดูข้อมูลผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงได้โดยการคลิกที่ชื่อของโครงการรายการ ระบบจะแสดงหน้ารายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลประกอบด้วย ข้อมูลโครงการรายการ รายละเอียดโครงการรายการ ตารางแสดงค่าความเสี่ยงทั้ง 10 ด้าน กราฟแสดงค่าความเสี่ยงทั้ง 10 ด้าน เมื่อกดปุ่มดูรายละเอียดระบบจะแสดงข้อมูลค่าความเสี่ยงของคำถามทั้ง 21 ข้อ การดาวน์โหลดข้อมูลรายละเอียดโครงการรายการ ในหน้าจอรายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลและหน้ารายละเอียดของรายงานผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดข้อมูลเป็น PDF หรือ Excel ได้ที่ปุ่มมุมขวาบนของหน้าจอ หากกดปุ่มดูรายละเอียดและกดปุ่มดาวน์โหลด Excel PDF จะเป็นการดาวน์โหลดรายงานแบบเต็มซึ่งจะมีข้อมูลการวิเคราะห์ความเสี่ยงอย่างละเอียดตามหลักธรรมาภิบาล 10 หลักครบทั้ง 21 ข้อคำถาม การถอนการนำส่งข้อมูลการวิเคราะห์ความเสี่ยง ค้นหาโครงการรายการที่ต้องการทำการถอนการนำส่งข้อมูลในเมนูโครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็นและกดปุ่มถอนการนำส่ง โครงการรายการดังกล่าวจะหายไปและกลับไปอยู่ในระบบของผู้ใช้งานหน่วยรับงบประมาณโดยจะถูกจัดเก็บในเมนูยังไม่นำส่งข้อมูลและมีสถานะถอนการนำส่ง การพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงโครงการรายการ ในเมนูโครงการที่ยังไม่นำส่งความเห็นผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบและพิจารณาโครงการรายการได้ด้วยการคลิกที่ชื่อโครงการรายการ ระบบจะแสดงหน้ารายงานสรุปผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาล ผู้ใช้งานสามารถกด checkbox เพื่อระบุว่าได้ทำการพิจารณาแล้ว และกดปุ่มสำนักงบประมาณพิจารณาแล้ว เพื่อพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงโครงการรายการ ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มดูรายละเอียดเพื่อดูรายละเอียดของค่าความเสี่ยงในแต่ละด้านได้ ระบบจะแสดงหน้ารายละเอียดของคำตอบและค่าความเสี่ยงของทั้ง 21 ด้าน โครงการที่นำส่งความเห็นแล้ว เมนูโครงการที่นำส่งความเห็นแล้ว คือเมนูที่เก็บข้อมูลโครงการรายการที่มีข้อมูลสมบูรณ์มีการประเมินความเสี่ยงตามหลักธรรมาภิบาลโดยหน่วยรับงบประมาณได้นำส่งข้อมูลการวิเคราะห์ความเสี่ยงมาให้กับสำนักงบประมาณและสำนักงบประมาณได้ทำการตรวจสอบพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงเรียบร้อยแล้ว โดยจะประกอบด้วย2สถานะดังต่อไปนี้ สถานะสำนักงบประมาณพิจารณาแล้วหมายถึงโครงการรายการที่กองจัดทำงบประมาณพิจารณาและนำส่งความเห็นให้กองประเมินผลเรียบร้อยแล้ว สถานะขอถอนการพิจารณา หมายถึงโครงการรายการที่กองจัดทำงบประมาณขอถอนการนำส่ง การขอยกเลิกการพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยง ในเมนูโครงการที่นำส่งความเห็นแล้วผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มขอถอนการพิจารณาเพื่อขอยกเลิกการพิจารณาผลการวิเคราะห์ความเสี่ยงหรือขอถอนการพิจารณาได้ โครงการรายการดังกล่าวจะเปลี่ยนสถานะเป็นขอถอนการพิจารณาเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่สำนักงบประมาณเป็นผู้ถอนการพิจารณา